แน่นอนครับตัวนี้เปลี่ยนล้อเป็น Racing R นะครับ เป็นล้อ Enkei นะทุกคนนี่หล่อๆแบบนี้นะ ก็ใช้ยางดีด้วยนะ ใช้ยาง Pilot Sport 4 เลยนะครับ คันนี้หล่อมากใครสายซิ่งเนี่ย ไม่อยากเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยกไปทั้งคันแล้วก็ขับสายมันเครื่องเติมน้ำมันอย่างเดียวพอ
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึง100,000 sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดเรื่องกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้มากับ Honda Civic อีกแล้วตัวนี้เป็นรุ่น RS นั่นเองนะครับ ปี 2019 Civic 1.5 Turbo RS ก่อนที่เราจะไปดูทุก detail และรายละเอียดของมันกันนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ 085-996-6699 แล้วก็ QR Code ไลน์ตรงนี้เลยนะครับ ใครอยากสแกนก็สแกน ใครอยากเมมเบอร์หรือว่าโทรหาผมก็เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะตัวนี้เป็นปี 2019 จัด fitment มาหล่อๆแบบนี้นะครับมีอะไรมาบ้างของแต่งเป็นอย่างไรรถโดนชนมาบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้เป็นอย่างไร ตัวนี้แน่นอนครับ ฝาโปรงหน้าเป็น pure คาร์บอนแท้ๆเลยโคตรหล่อนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะครับเป็นตัวของ RS อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนโลโก้แดงมาให้หืออย่างเท่เลย ทะเบียนก็เป็นทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ให้ไปเลยนะ บางคนบอกว่าไม่ถูกโฉลกกับทะเบียนนี้เป็นเลข 13 ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับถ้ามันเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับเป็น LED เต็มระบบ อันนี้ตามสไตล์ของ FC ที่มันเป็น RS อยู่แล้วนะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แล้วก็จะมีขีดดำเป็น piano black มาสวยๆ แบบนี้เลย แน่นอนครับตัวนี้เปลี่ยนล้อเป็น Racing R นะครับ เป็นล้อ Enkei นะทุกคนนี่หล่อๆ แบบนี้นะ ก็ใช้ยางดีด้วยนะ ใช้ยาง Pilot Sport 4 เลยนะครับ ปี 2021 สัปดาห์ที่ 38 นะครับ ตัวนี้ให้ซีรีส์ยางมาอยู่ที่ 225 45 R18 โอ้โห 17 ก็เหลือล้นแล้ว 18 ไปเลยแล้วกันนะครับ คันนี้มี Honda Lane Watch ด้วยแน่นอนนะครับ เพราะมันเป็นตัว RS นั่นเอง แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเป็น LED มาให้ กุญแจเป็น keyless นะครับ นี่ดูแผ่นเพจสวยงามเดิมๆเลย กันรอยข้างประตูยังไม่ได้แกะเลยนะ มีสีฟ้าอยู่เป็นไง สวยงามกริบนี่ แล้วก็แผงข้างนะครับ สวยมาก นี่ แล้วก็จะมีเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่ สวย ๆ เลย ไม่มีโดนแน่นอนคันนี้บอกเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้กริปเหมือนกันดูดิไอตัวนี้ไม่มี แกะเลย กันรอยนะครับไม่ได้แกะเลยอ่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงาม กริบ สีขาวไม่ค่อยจะโฟกัสนะเวลาออกแดด แสงจ้าๆเนี่ยนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับ shark fin มีมาให้อยู่แล้วแล้วก็คาร์บอนคาดหลังนะครับเป็น pure carbon ด้วยนะสวยๆเลยแล้วก็ diffuser ตัวนี้เป็นคาร์บอนอีกต่างหากนะครับแล้วก็ท่อเป็นคาร์บอนทรง Akrapovic ทรง Akrapovic นะไม่ใช่ Akrapovic แต่เป็นแค่ทรงเฉยๆ นะเอสแดง ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อชนซากแน่นอนด้านท้ายนี่มียางมาให้นะครับ ยางยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็น FE เนี่ยมันเป็นยาง Maxxis นะแต่นี่ยางยี่ห้ออะไรไม่รู้ ท้ายเดิมนะครับไม่มีโดนมา คันนี้สวยนะ นี่เปิดดูดิดูดิ กันรอยไม่แกะเลยอ่ะสวยงามมากด้วยกริปเลย นี่เห็นไหม สวยๆเนียนๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบ โอ้โหคันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับว่าจัดเต็มฟรีดาวสบายๆนะเครดิตดีๆจัดเต็มฟรีดาวไปเลยจ้า นี่ สวยงามนะครับ แผงประตูนี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะดูกุญแจ เป็น keyless นะครับ ไง นี่สวยงามกริป ไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝาโปร่งของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปร่งของคันนี้กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ฝาโปร่งคาร์บอนแท้นะคาร์บอน pure เลย ฝาโปร่งเป็น pure carbon นะทุกคน ก็ใครไม่ชอบเปลี่ยนเป็นฝาโปร่งเดิมเอาเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับรถฝาโปร่งมันต้องถูกขยับมาอยู่แล้วนะเพราะว่ารถมันเปลี่ยนฝาโปร่งมานะครับ เป็นฝาโปร่งแต่งคาร์บอนแต่ว่าฐานเดิม นะไม่มีรอยขยับ นะครับ แล้วตัวนี้เบ้าโช้คเดิมหมดนะครับน่าจะไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะน่าจะเปลี่ยนแค่สปริงอย่างเดียวนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับดูเครื่องยนต์สวยๆกริบๆเนียบๆเลย คันนี้ไม่มีโดนแน่นอนนะครับแก้มข้างก็ยังเดิมอยู่ ไม่มีโดนหน้านะครับแก้มข้างเดิมหม้อน้ำเดิม ไปเดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของ FC RS คันนี้แล้วนะครับทุกคนก็ ความเป็น RS นะ dashboard หน้าจอ Multi Information Display อะไรต่างๆก็จะเป็นสีแดงนะครับตัวนี้วิ่งเพียงแค่ 154,000 1,174 กิโลเมตรนะครับ ก็รถปี 2019 ใช่ไหม19 20 21 22 23 5 ปีวิ่ง 150,000นะครับ ก็ตกปีละประมาณ 30,000 โล นะครับ ก็เยอะนิดนึงนะ ถ้าเกิดวิ่งสัก120,000นี่ก็เท่ากับว่าปกติ แต่นี่วิ่ง150,000โอ้ยไม่เท่าไหร่หรอก นะ อยู่ที่ราคานะครับ ตัวนี้ก็มี push start ตรงนี้นะครับ นี่ ปุ่มต่างๆ ยังสวยยังกริบอยู่เลย มี paddle shift ด้านหลังมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี cruise control adaptive cruise control นะครับ แล้วก็ lane keep ด้วย ตัวนี้มี lane keep มาให้นะ อันนี้ปุ่มปรับ information ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัว air นี่มีอยู่ 4 ช่องนะด้านหน้า แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับ ตัวมันเป็นตัวMinor Change เนี่ยนะครับ หน้าจอเขาจะเปลี่ยนจากตัวปี 16 นะครับ ก็ตัวนี้เป็นปุ่ม shortcut มันทำให้กดได้ง่ายขึ้น อันนี้ผมไปอธิบายเป็นในหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับว่ามันดียังไงนะแบบนี้ก็คือเวลาเราขับรถเนี่ย เวลาเราสัมผัสเนี่ยเราโดนปุ่มเนี่ยเรากดได้เลย แต่ถ้าเกิดตัวเก่าที่ยังไม่ minor change เนี่ยนะครับมันเป็น touch screen มันกดยากบางทีเรากดไม่โดนอ่ะไปกดไปโดนปุ่ม map อย่างเงี้ยแล้วจะกดปุ่ม home ไปโดน map จะกดปุ่ม map ไปโดน audio อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ตรงโจทย์เท่าไหร่เขาเลยเปลี่ยนมาให้มันแบบเป็น shortcut ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยนะปรับมุมได้เหมือนเดิมนะครับ ตัววิทยุตัวนี้ก็ touch screen นะครับเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ touch screen แล้วตัวนี้เป็นแบบปุ่มโหมดปรับแอร์นะครับ เครื่องปรับอากาศ นะส่วนใหญ่ผมชอบเป็น auto นะ มันแยกซ้ายขวาด้วย นี่ เป็นแอร์เนี่ยปรับ auto แยกซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางของมาให้ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้มันจะมีปุ่มช่อง power outlet 1 จุดนะครับ HDMI USB A 1.5 นะครับ มีมาให้ แล้วก็ตรงเกียร์เนี่ยนะครับ เป็นเบรกโฮก็มีนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า มีปุ่ม Econ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำเนี่ย มันสามารถวางซ้อนกันแบบนี้ได้ด้วยนะ มันเป็น 2 ชิ้นอย่างนี้ใช่ไหมก็วางซ้อนกันแบบนี้ปุ๊บ เพื่อที่จะวางแก้วน้ำแก้วเดียวก็ได้แล้วไว้ที่เหลือไว้ใส่ของ นะ หรือใครที่แบบว่า เอ้ย ฉันจะวางแก้วน้ำ2แก้ว โอเค ก็วางไว้อย่างนี้เลย up to you เลยนะครับ แล้วก็จะมีช่อง USB A 1.0 นะครับ 1 จุดอยู่ตรงนี้ด้วย ที่พักแขนสไลด์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบเก่านะ ที่พักแขนสไลด์ได้ แล้วก็ตัวเบาะนี่กริบเลย สวยงามมากๆนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อย นะครับ แล้วก็ตัว สมุดคู่มืออะไรต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับ สมุดคู่มือสมุดรับประกันนะครับ ก็เข้าศูนย์ตามระยะนะครับตลอดเลยนะนี่ถึง120,000นี่นะครับ เขาเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคันนี้ ก็ใครที่ซื้อคันนี้ไปก็ มั่นใจได้นะครับ ว่าลูกค้าเก่าเขาดูแลดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะสักแต่ว่าจะแต่งรถอย่างเดียวนะครับเขาก็ดูแลดี สวยนะมีกระจกตัดแสงด้วยนะครับหลังคาก็เนียนกริบเลยนะ ไม่มีริ้วรอยเลยไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะเป็นยังไงครับ ไปแล้วทุกคนครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ FC คันนี้แล้วนะครับทุกคนก็นั่งสบายนะครับเหมือนเดิมความที่เขาเป็น compact car หรือรถขนาดกลางเนี่ยนะครับก็โอเคเลยนะ เบาะใหม่กริบเลยด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่มี port อะไรมาให้ทั้งนั้นนะ <laughs> ที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับแก้วเล็กแก้วใหญ่นะครับแล้วก็ที่พักแขนเป็น soft โอ้ยสะอึก soft touch นุ่มๆเลยนะทุกคน สวยกริบเลย legroom เนี่ย space เหลือเยอะนะครับค่อนข้างกว้างสบายนั่งสบาย ผมมองว่า FC นั่งสบายกว่าตัว FK ครับ ผมรู้สึกว่า FK เนี่ยตั้งแต่เสา B-pillar ตรง coupe line เขา slope ลงมามันรู้สึกมันติดหัวนิดนึงนะผมจะต้องนั่งแบบเนี้ย เพื่อให้มันพอดี FK นะแต่ตัว FC เนี่ยก็นั่งอย่างนี้เลยนะครับปกติ ไปเดี๋ยวเราไปลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับว่ามันจะ มี feeling การขับที่แบบ เป็นเกวียนหรือเปล่านะแต่ผมว่าก็ไม่นะไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราลอง test drive FC ดีกว่านะครับโอ้ยจะติดไหมเนาะ ต้องค่อยๆลงนะ ลงแรงไม่ได้ ต้องลงอย่างมี step นะครับ ใครขับรถซิ่งนี้จะรู้ feel นี้ดีนะ แต่ผมไม่ได้ขับนะรถซิ่ง ไม่ชอบผมชอบขับ PPV นะครับ ไปลองดูเครื่องเดิมนะครับคันนี้ fitment รถเหรอ เอาจริงปะ มันไม่ได้กระด้างนะ feel เดิมอ่ะเพราะว่ามันเป็นโช้คเดิมแค่ตัดสปริงลงมาแค่นั้นเองนะครับ เป็น feel เดิมเลย แต่ว่าถ้าเกิดแบบ เป็นผมนะถ้าผมซื้อคันนี้นะเอาจริงผมลงทุนเพิ่มอีกสัก 25,000 นะผมไปใส่ โช้ค S-Drive นะครับ จบเลย อันนี้คือหนึบเลยอะแต่ว่า strut ปรับเกลียวด้วยก็ต้องดูว่าอยากจะปรับ rebound แบบไหนนะครับแต่นี่คือเสียงช่วงล่างไม่มีอะไรเลยเงียบกริบ แค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้หล่อนะปรับ fitment แบบนี้หล่อแล้วนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นเนินเนี่ยดูเนี่ยว่ามีเสียงออดเสียงแอดไหม ไม่มี เงียบสนิท ไปเดี๋ยวเราไป ดูช่วงล่างของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารถจะจัด fitment มาแบบนี้เนี่ยนะครับโช้คเดิมหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรกับโช้คมาตัดสปริงไม่แนะนำนะครับน่ากลัวมาก นะตัวนี้เดิน Y pipe ใหม่นะครับตีท่อใหม่เลยเพราะว่า diffuser เนี่ยเขาเป็นคาร์บอนนะครับก็ต้องเดิน Y pipe ใหม่หมดนะ โช้คเดิมอะทุกคน สปริงโหลดนะแต่ว่าเป็น สปริงแบบปรับเกลียวนะครับ ก็เป็นสปริงโหลดอันนี้ยังปลอดภัยหน่อยบางคนไปตัดสปริงมาเฉยเลยเว้ยตัดสปริงดื้อๆเลยนะคือมันไม่ใช่ถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยยังโอเคหน่อยนะครับ ก็เท่ากับว่าไม่มีปัญหาอะไรช่วงล่างนะครับ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมเลยนะด้านล่างก็เดิมๆ นะครับ มีท่อที่แบบ มีรอยครูดมาบ้างนะครับตามภาษารถปรับ fitment ให้มันเตี้ยลงนะ ลูกบาศก์กันโครงหน้าโอเคนะครับโช้คหน้าโอเค ไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับไม่มีรอยเยิ้มนะนี่ก็เหมือนกันโอเค อันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะทุกคนยังไม่ได้ล้างเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดู ราคาของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะขายเท่าไหร่ครับไป เอาละทุกคนครับก็จบประเด็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ต่างๆของเจ้า Honda Civic FC 1.5 Turbo RS คันนี้ปี 2019 ขายเท่าไหร่ก่อนที่เราจะไปดูราคากันเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ 0859966999 นะครับ QR Code Line ตรงนี้เลยนะราคานี้เลยนะครับ 809,000 บาทเท่านั้นเองก็ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 บาทเริ่มต้นที่ 2.79 2.99 3.89 และ 4.29 นะครับยาวถึง 84 งวดเลยทีเดียวถ้าใครผ่อน 84 งวดเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นเองมีเงินเดือน 30,000 ก็ออกรถคันนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ใครที่ไม่สะดวกลงมากรุงเทพนะครับอยากจะให้ไปเซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้ไม่มีปัญหานะครับผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วทุก 77 จังหวัดอยู่แล้ว3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยผมก็ไปเซ็นให้เหมือนกันแล้วก็ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะ 301 กิโลเมตรถัดไปผมคิดกิโลเมตรละ 25 บาทเท่านั้นเองตัวนี้ warranty หมดไปแล้วใครซื้อคันนี้ไปผมแถมเคลือบแก้วให้ 3 ครั้งนะครับแล้วก็มี warranty หลังการขายของศูนย์ Honda ให้เลยนะครับ 1 ปี ว่ากันไปอันนี้สำหรับโปรโมชั่นของคนที่ดู YouTube ผมแล้วกันนะแล้วก็ ใครที่สนใจอยากจะจองคันนี้นะครับบัญชีนี้เลยนะทุกคนก็ โอนมาก่อนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของก่อนนะครับแล้วใครที่อยากได้จริงๆโอ้ย add ไลน์เลยโทรเลยนะครับ 0859966999 นั่นเองนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะคันนี้ 809,000 บาทเท่านั้นแล้วใครที่อยากจะดูรถรุ่นอื่นๆนะครับไม่ได้อยากอยู่คันนี้คันเดียวอยากดูรถรุ่นอื่นๆก็ฝากเพจผมเพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับเขียนว่าพิมพ์ใน Facebook ได้เลยนะครับว่าพูดไปเรื่อยนะครับก็ เป็นเพจของผมเองก็จะมีโลโก้พูดไปเรื่อยอยู่ในหน้าเพจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะกันนะครับเพจของผมนั่นเองนะอันนี้ก็จะไปทักในเพจก็ได้นะเหมือนกันไม่เป็นไรนะครับเอาละ EP นี้ต้องลาไปก่อนนะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคันนี้หล่อมากใครสายซิ่งเนี่ยไม่อยากเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วเนี่ยนะครับก็ยกไปทั้งคันแล้วก็ขับสายมันเครื่องเติมน้ำมันอย่างเดียวพอไปอ่ะ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com